สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Novel Diary รายการดีๆที่จะมารีวิวนิยายดีๆ แล้วก็บอกต่อนิยายดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ และสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็ภูมิใจนำเสนออีกเช่นเคยค่ะ เนื่องโดยนิยายที่ปอยจะเตรียมมาในวันนี้ มันเป็นนิยายแบบแนวย้อนยุค ข้ามโลกข้ามทะลุมิติอะไรต่างๆเนาะ ซึ่งนิยายที่ปอยจะเตรียมมาฝากเพื่อนๆกันใน episode นี้นะคะ นั่นก็คือนิยายที่มีชื่อว่าทะลุมิติสตรีพิษพิชิตฟ้าฮะโดยในเว็บไซต์ mynovel ณ ตอนนี้นะคะ ก็แปลลงไปประมาณแบบ ห้าสิบ กว่าตอนแล้วล่ะ คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปตามอ่านกันได้เลย ปอยอ่านไปแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบติดงอมแงมแล้วล่ะ มาค่ะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งนิยายเรื่องนี้นะคะ ตัวละครเอกเนี่ยเป็นหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ถือได้ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แบบโด่งดังในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง เลยก็ว่าได้ ซึ่งเธอนะคะก็มีความหลงใหลในพิษต่างๆบนโลกใบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิษจากพืชต่างๆ หรือว่าพิษจากสัตว์ต่างๆอะไรก็ดี โดยเธอนะคะก็ได้มีการคิดค้นนาโนชิปต่างๆค่ะ แล้วก็ได้ทำการฝังลงไปในร่างของเธอ แต่ทว่ามันก็จบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็ต้องจบชีวิตลงจากการฝังไอพิษนาโนชิปอันเนี้ยแหละอืมและระหว่างที่เธอนะคะกำลังจะสิ้นลมหายใจจากไอนาโนชิปอันเนี้ยจู่ๆเธอก็ดันทะลุมิติมายังโลกหนึ่งค่ะ ได้กลับกลายมาเป็นแบบคุณหนูตกอับ หน้าตาอัปลักษณ์แล้วก็แถมยังถูกรังแกจากญาติพี่น้องอีก พอตื่นขึ้นมาอีกโลกหนึ่งใช่ไหมเพื่อนๆ นางเอกของเราก็แอบงงค่ะว่าแบบอ๋อตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมแบบมันตกแต่งไปด้วยวัสดุแบบแนววินเทจวินเทจวะ และจังหวะที่นางเอกของเรานะคะกำลังงงงวยกับสภาพแวดล้อมใหม่อยู่เนี่ย จู่ๆมันก็มีสาวใช้คนหนึ่งค่ะ ได้เดินมายังกระต๊อบของเธอ แล้วก็บอกว่านี่ตื่นหรือยังอะไรอย่างนี้ นางเอกก็เก็ตในทันทีว่าเออกูน่าจะทะลุมิติมา และสาวใช้คนนั้นนะคะ ก็พยายามพูดดูถูกข่มเหงเธอสารพัดค่ะ บอกว่าถ้าตื่นแล้วเนี่ยก็รีบไปทำงานได้แล้ว จะมานอนอู้งานอยู่อะไรตรงนี้ และด้วยความที่นางเอกของเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพิษมาก่อนนะคะ ก็แน่นอนว่าเธอเนี่ยได้มีระบบนาโนชิปฝังติดตัวมาด้วย เมื่อได้ฟังแบบนี้นะคะ นางเอกของเราก็รู้สึกหมั่นไส้อีสาวใช้คนนี้ค่ะ นางเอกของเรานะคะ ก็เลยเลือกใช้พิษอันหนึ่งจากนาโนชิปอันนี้ เพื่อจัดการกับอีสาวใช้คนนี้ค่ะ อืม และหลังจากที่สาวใช้นะคะ เห็นว่านางเอกของเราเนี่ยไม่ยอมคนเหมือนแต่ก่อนแล้ว เธอก็รีบไปฟ้องเจ้านายทันทีค่ะและหลังจากที่สาวใช้คนนี้กลับไปใช่ไหมคะ นางเอกของเราเนี่ยก็เริ่มมีการแบบปะติดปะต่อความทรงจำต่างๆค่ะ ก็พบว่าร่างที่เธอมาอยู่เนี่ยเป็นคุณหนูที่แบบตกอับ หน้าตาอาภัพแล้วก็เป็นหมาหัวเน่าของราชวงศ์นี้ คือโดนดูถูกกลั่นแกล้งมาตลอด แต่แล้วไงใช่สนค่ะ เพราะตอนนี้นักวิทยาศาสตร์สาวแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ได้มาประทับร่างแล้ว เอออ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันหน่อยดีกว่าค่ะว่านางเอกของเราเนี่ยจะใช้นาโนชิปที่ติดตัวมาเนี่ยจัดการแก้แค้นกับอีกครอบครัวขี้อิจฉาได้ยังไงบ้าง และนางเอกของเราจะต้องพบเจอกับสถานการณ์อะไรอีก ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามอ่านกันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ปอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และใน episode หน้าเนี่ย ปอยจะหยิบยกนิยายเรื่องไหนมารีวิวอีก ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะผม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ